อย่าลืมกดติดตามช่อง AutoCraze Garage เพื่อไม่พลาดรีวิวรถยนต์รุ่นใหม่ล่าสุด วันนี้เราจะพาทุกคนมารู้จักกับรถไฟฟ้าที่กำลังได้รับความสนใจอย่างมากในปี 2026 นั่นคือ BYD Seal รุ่นใหม่รถรุ่นนี้ถูกพัฒนาให้เป็นสปอร์ตซีดานพลังงานไฟฟ้าที่ผสมผสานระหว่างดีไซน์ ความแรงและเทคโนโลยีที่ล้ำสมัยทำให้หลายคนจับตามองว่าจะเป็นคู่แข่งสำคัญในตลาดรถไฟฟ้าทั่วโลก บีวายดี ซีล 2026 มาพร้อมกับดีไซน์ที่โฉบเฉี่ยวและสปอร์ตยิ่งขึ้น รูปทรงด้านหน้ายังคงความเป็นเอกลักษณ์ของ BYD ด้วยไฟหน้า LED ดีไซน์เรียวบางและกระจังหน้าที่ปิดสนิทในสไตล์รถ EV เส้นสายตัวถังเน้นความโค้งมนและแอโรไดนามิกเพื่อช่วยลดแรงต้านลม ล้ออัลลอยขนาดใหญ่ถูกออกแบบใหม่ให้เข้ากับภาพลักษณ์ทันสมัย ด้านท้ายใช้ไฟท้าย LED แบบเต็มแถบที่ให้ความรู้สึกหรูหราและสปอร์ตไปพร้อมกัน ภายในห้องโดยสารของ บีวายดี ซีล 2026 ยังคงเน้นความหรูหราผสมผสานกับเทคโนโลยี เบาะหนังพรีเมียมที่นั่งสบายและให้การ support ที่ดี หน้าจอสัมผัสขนาดใหญ่กลางคอนโซลมาพร้อมระบบ Infotainment ที่รองรับการเชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟน ฟังก์ชันสั่งงานด้วยเสียงและระบบนำทางแบบอัจฉริยะ นอกจากนี้ยังมีจอแสดงผลดิจิทัลสำหรับผู้ขับขี่ที่ให้ข้อมูลครบถ้วน ระบบเสียงคุณภาพสูงและไฟสร้างบรรยากาศภายในห้องโดยสารที่ปรับแต่งได้ทำให้ผู้ขับขี่และผู้โดยสารเพลิดเพลินตลอดการเดินทาง ในด้านสมรรถนะ บีวายดี ซีล 2026 ถูกวางให้เป็นซีดานไฟฟ้าสมรรถนะสูง รุ่นมาตรฐานมาพร้อมมอเตอร์เดี่ยวที่ขับเคลื่อนล้อหลัง ให้กำลังที่ตอบสนองรวดเร็วส่วนรุ่นท็อปใช้มอเตอร์คู่ขับเคลื่อน 4 ล้อ ที่ให้แรงม้าและแรงบิดมากพอสำหรับการเร่งความเร็ว 0-100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงได้ภายในเวลาไม่กี่วินาที แบตเตอรี่รุ่นใหม่ที่พัฒนาขึ้นทำให้วิ่งได้ระยะทางไกลกว่าเดิมต่อการชาร์จ 1 ครั้ง รองรับการชาร์จเร็วที่สามารถเติมพลังงานได้มากในเวลาเพียงไม่กี่นาที บีวายดี ซีล 2026 ยังให้ความสำคัญกับความปลอดภัยอย่างครบถ้วน มาพร้อมระบบช่วยเหลือการขับขี่ขั้นสูง เช่นระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน ระบบเบรกอัตโนมัติฉุกเฉิน ระบบช่วยรักษาเลนกล้องรอบคัน และเซ็นเซอร์ตรวจจับการชนรอบทิศทาง ทำให้ผู้ขับมั่นใจได้ในทุกการเดินทาง นอกจากนี้โครงสร้างตัวถังยังถูกออกแบบมาเพื่อดูดซับแรงกระแทกและปกป้องผู้โดยสารในกรณีที่เกิดอุบัติเหตุ สิ่งที่ทำให้ บีวายดี ซีล 2026 น่าจับตามองไม่ใช่แค่สมรรถนะและดีไซน์ แต่ยังรวมถึงราคาที่แข่งขันได้ในตลาดรถไฟฟ้า หากเทียบกับคู่แข่งในระดับเดียวกัน บีวายดี ซีล สามารถนำเสนอความคุ้มค่าได้มากกว่า ไม่ว่าจะเป็นระยะทางวิ่งที่ยาวขึ้น เทคโนโลยีที่ครบถ้วนหรืออุปกรณ์มาตรฐานที่ให้มาอย่างจุใจ AutoCraze Garage มองว่า บีวายดี ซีล 2026 จะเป็นหนึ่งในรถไฟฟ้าที่น่าจับตามองที่สุดในปีนี้ ทั้งสำหรับผู้ที่กำลังมองหารถยนต์ไฟฟ้าเพื่อใช้งานในชีวิตประจำวัน และผู้ที่ชื่นชอบความแรงในสไตล์สปอร์ตซีดาน เพราะมันสามารถตอบโจทย์ทั้งความหรูหรา ความปลอดภัยและความแรงได้ครบในคันเดียว อย่าลืมติดตามช่อง AutoCraze Garage สำหรับรีวิวรถยนต์รุ่นใหม่รีวิวเทคโนโลยีและข้อมูลที่น่าสนใจเกี่ยวกับโลกยานยนต์ ถ้าคุณชอบวิดีโอนี้กดติดตามกดไลค์และแชร์ต่อเพื่อให้เราได้มีกำลังใจในการทำคอนเทนต์ดีๆมาให้ทุกคนอย่างต่อเนื่องแล้วเจอกันในรีวิวครั้งต่อไป